สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมอัปเดตข่าวสารนะคะของแพทใหม่ rov นะคะ อัปเดตวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ ก็จะเป็นอัปเดตแพทใหม่ re-rank แล้วก็แจกเป็น skin ฟรีถาวรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันดีกว่าว่า skin ที่แจกฟรีเนี่ยจะเป็นอะไรนะคะ แล้วก็แพทใหม่มีอะไรเปลี่ยนไปกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาลงลึกรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ และหนึ่งสิ่งนะคะที่เปลี่ยนไปเลยนั่นก็คือ ขนาดหินยังเปลี่ยนไปแต่ใจเธอไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ก็จะเป็นปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม rov ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม rov บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ น้อยอ่ะแบบนี้นะคะ ฝากกดกดติดตามให้เราด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นเขาจะลดเป็นขนาดหินนะคะ ให้ทำการเล็กลงนะ ทุกคนสามารถดูตรงนี้เดี๋ยวจะซูมรูปเข้าไป ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหินแบบเดิมนะคะ ทุกคน ถ้าดูแบบตาเปล่าเนี่ย มันอาจจะแบบว่า พูดว่าไงดี ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยทุกคน มันอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะ มันต้องแบบมาเทียบกันประมาณนี้นะคะนี่ อันนี้จะเป็นหินแบบเดิม อ่ะ เอ้ย อันนี้แบบเก่านะคะ อันนี้เป็นแบบใหม่ หินมันก็จะบางลงแบบนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหิน หิน อ่ะ หินอันถัดไปนะคะ นี่ โอ้ย นี่ อันนี้เป็นหินอันถัดไปนะคะ นี้เขามาเป็นแก๊กมาว่า หินแถวนี้เล็กลงเพราะโดนไวโอเลตกิ้งชนนะคะ ทุกคนถ้าดูแบบตาเปล่าแบบว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ตาม rov จ๋าๆนะคะ เขาก็จะแบบว่าไม่รู้นะ เพราะว่ามันว่ามันหินมันลดนะ ไม่รู้จะพูดไงอ่ะ ไม่ได้ทำคลิป rov มาสองสามวันพูดผิดพูดถูกเลยนะเนี่ย อ่ะ อันนี้แบบเก่านะคะ แบบใหม่ประมาณนี้นะคะสำหรับหิน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหินอันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหินเล็กลงนะคะ ยี่สิบสี่ อันนี้จะเป็นหินตรงเหมือนจะเป็นเลน dark เอ้ยไม่ใช่สิ เลนมังกรนะคะ นี่ ประมาณนี้นะ ไอ้นี่ อันนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าอันนี้มันแคบนะ อันนี้รู้สึกกว้างขึ้น อันนี้จะเป็นหินฝั่งป้อมนะคะ เนี่ย ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ได้เปรียบเทียบคือแยกกันไม่ออกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหินเล็กลงอีกอันนึงนะ อันนี้เป็นฝั่งเดินไปแบบเดินไปที่ป้อมประมาณนี้นะคะ เหมือนจะเป็นฝั่งแถวๆบัฟแดงนะเนี่ยหินตรงนี้นะ และตรงนี้ก็หินจะบาง ตรงนี้แบบ slope จะบางลงนะ เนี่ยรู้สึกว่าจะบางเรียวเรียวยาวขึ้นนะคะทุกคน มาตรงนี้ก็จะ เอ้ย อันนี้มองด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบแยกไม่ออกเลยนะ อันนี้เหมือนจะเป็น หนาขึ้นนิดนึงป่ะตรงเนี้ยรู้สึกว่าดูมีมิติอะไรประมาณนี้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตถัดไปของ ROV กันดีกว่านะคะ มานะคะเราก็จะเฉลยเป็น skin ที่แจกนะคะ จะแจกเป็น skin หยานฟรี ยี่สิบสี่ นี้นะ รู้สึกว่าเดือนเมษายนนะกิจกรรม ROV แจก skin หลาย skin อยู่นะสำหรับสายฟรีนะคะทุกคน แต่เราคิดว่า แอบเสียดายรู้สึกว่าหยานเนี่ยมันไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะคะมันเป็น skin ระดับ limited เขียวนะทุกคนกิจกรรมรับ skin ก็ไม่น่ายากมากนะคะสำหรับ skin ตัวหยานนะคะ และ patch ใหม่นี้นะคะ เขาได้ปรับทำการปรับหินซับใหม่นะคะ เลือกใช้ได้ง่าย แบ่งตามสายการใช้งานจะมีเป็นสายล่างอ่ามีสายลุยอ่าสายถึกนะคะ สายฮิ้วสายไล่นะ เดี๋ยวถ้าอัปเดตอะไรมา patch ใหม่มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้อีกทีนะคะว่า แต่ละอันเนี่ยใช้ยังไงหรือว่าเหมาะกับสถานการณ์ไหนนะคะ status ขั้นพื้นฐานนะคะ เอช พี เพิ่มขึ้น สาม เท่า อ่า อี เอ็กซ์ พี นะคะ รับค่าประสบการณ์ได้เยอะขึ้น แล้วก็รับ damage ได้มากขึ้นนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า หินปรับซับใหม่เนี่ยมันจะดีจริงไหมจากแบบเดิมนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาหินซับแบบใหม่นะคะทุกคนซูมเข้าไปดูนะคะ ประมาณนี้สำหรับหน้าตาหินซับนะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นรักใครชอบใคร ให้ชวนมีความสัมพันธ์ในเกมนะคะ จะเป็นอัปเดตใหม่ยกเครื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็จะมีเป็น ฉายา มีปรับไอคอนนะทุกคนเรารู้สึกว่าไอคอนตรงนี้น่ารักมาก มีเป็นหูกระต่ายตรงนี้นะคะนี่ หูกระต่ายมีนี่รู้สึกไอคอนสวยขึ้นนะเนี่ย และตรงนี้นะคะก็จะเป็นย้อนดูความทรงจำร่วมกันนะคะ ว่าเราเคยมีความทรงจำอะไรกันบ้างนะ ก็จะเป็นปรับฉายาใหม่ไอคอนก็คือปรับมาแพทใหม่นะคะ ตอนนี้นะ รอวันที่ยี่สิบสี่นะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นสรุปทั้งหมดนะคะของแพทใหม่นะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็อย่างที่หนึ่งนะคะ จะแจกเป็น skin หยานนะคะ จะเป็นหยานชุดนอนนะ จะมีเป็นระบบป้องกันดาวแบบทีม เออ ระบบนี้มันเคยมามันดีมากนะ เหมือนจะเป็นว่าถ้าเล่นตีห้าเนี่ยประมาณสาม สองสามเกมนะคะ ถ้าเล่นกับเพื่อนห้าคนนะดาวมันจะไม่ลดนะคะ ถ้าแพ้นะ แล้วก็จะมีเปิดระบบแชร์ skin นะคะ ซึ่งแชร์ skin เนี่ยเราก็ต้องเป็นเพื่อนกันในเกมก่อนนะ ถึงจะสามารถแชร์ skin ได้นะคะทุกคน ก็คืออาจจะจำกัดแชร์ skin เกมละ แชร์สกินได้แค่ห้าเกมประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้แบบแชร์ทั้งเกมทุกเกมประมาณนี้ จะมีเป็นอิโมจิมาใหม่นะคะ มีกรอบโปรไฟล์ ห้า วี ห้า มาใหม่อ่า ตรงนี้เป็นอิโมจิหยาน่าจะแจกฟรีนะคะ ไอ้พวกอิโมจิโปรไฟล์แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะมีสกินอะไรฟรีแจกเพิ่มเติมไหมนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเซิร์ฟไทยที่จะอัปเดต ยี่สิบสี่ นี้นะ ใครมีเพื่อนก็ชวนเพื่อนเล่นเกมเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะว่าไอ้พวกหินซับแล้วก็วิธีรับสกินฟรีเนี่ยรับกันยังไงนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูของเซิร์ฟเวียดนามกันดีกว่าว่าเขาจะอัปเดตอะไรกันบ้างนะคะสำหรับ patch ใหม่นะ มานะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะสำหรับรีเลียนาตัวนี้นะคะ เป็นรีเลียนา skin ไทยนะคะ ซึ่งคือเราเพิ่งรู้ไว้ว่ารีเลียนา skin ไทยเนี่ยมันเข้าเซิร์ฟไทยก่อนแหละแต่เซิร์ฟเวียดนามนะคะ เข้าทีหลังเรานะทุกคนเราดีใจไหมเนี่ย ก็จะเป็นของเขาเข้าวันที่ยี่สิบห้านะคะ เดือนสี่นะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอฟเฟกต์ skin มีเป็นวาร์ปแล้วก็มีคิวมีเอฟเฟกต์วิ่งเพิ่มเติมนะคะสำหรับ ROV ห้า วี ห้า Arena of Valor นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นภาพ skin เราได้ทำการรีวิวเอฟเฟกต์ skin อะไรไปแล้วนะ เราคิดว่าน่าจะเข้าประมาณสิ้นเดือนแหละ ไม่งั้นก็ต้นเดือนพฤษภานะทุกคน นี่สวยมากประมาณนี้จะเป็นเซตกี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวนะคะ ROV ห้า วี ห้า มานะคะทุกคนคือก็จะเป็น skin rank นะคะของตัวซิลิก้านะ เราได้ทำคลิปสอนรับไปแล้วนะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นี้สำหรับ rov thailand นะคะ มานะคะ เดี๋ยวอันนี้พามาดู trailer teaser ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวอ้อย ห้า วี ห้า นะ อันนี้อ่า ภาพไม่ค่อยชัดนะคะทุกคน ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วย นี่ แก๊กจะดึงแล้วเนี่ย เฮ้ย ดูดิ โมเดลอะไรทำดีทำสวยเลยนะเนี่ย ในตัว trailer นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยว รอดูของจริง เหมือนจะเป็นเหล่าฮีโร่หรือเปล่า ห้า วี ห้า แบบนี้ อ่า แก๊กกับอ้อย ประมาณนี้นะคะทุกคน เหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็นเซตฮีโร่เลยอ่ะ มาแบบห้าตัวนะ นี่นะคะทุกคนก็โดย skin เซตห้าตัว ห้า วี ห้า นะคะ จะมีทั้งหมดเป็นมาหลอดล้อเลี้ยวไฮยาเตะแก๊กนะคะ แล้วก็อ้อยเหมือนจะเป็นฮีโร่ปราบปรามเหล่าวายร้ายเลย ถ้าดูจากรูป teaser อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน สวยนะเนี่ย คือเราตอนนี้รอรีวิว skin ล้อเลี้ยวนะ ว่าจะบาตาบาใจแค่ไหน แล้วก็ภาพ concept art เนี่ยยังไม่หลุดออกมาเลยนะคะ แต่ก็หลุดออกมาแล้วแหละ แต่ยังไม่หลุดออกมาแบบตัวแยกตัวเดี่ยวอะไรประมาณนี้ ถ้ามีเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ และในส่วนนี้นะคะก็จะแจกเป็นคิดว่า และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเอฟเฟกต์สังหาร เอฟเฟกต์วิ่ง แล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ปนะคะ เราคิดว่า ROV เนี่ยน่าจะแจกนะ เพราะว่ามัน ห้า วี ห้า อัปเดต patch ใหม่พอดีเลยนะคะสำหรับ ตัวเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้นะ ที่ให้ดูกันประมาณวันนี้คร่าวๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะพามาดูไอ้พวกของออก support แนวใหม่นะคะ ว่าจะหน้าตาเป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นตัว aura buff นะ อ่ะ อันนี้จะเป็นมันเป็นภาษาเวียดนามอ่ะทุกคน เดี๋ยวรอเข้าไทยมาเราจะแปลให้อีกทีนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ไอ้พวกล้างหน้าตาอะไรเปลี่ยนไปหมดเลย อันนี้เป็นเกาะนะคะ นี่ อืม อันนี้ให้สามวิหกสิบวิ เดี๋ยวเราเข้าไทยมาอีกทีนะ คือเราอะยังไม่แน่ใจกับข้อมูลของเซิร์ฟเวียดนามนะ กลัวแปลผิดอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเปิดป่าอ่ะแบบใหม่ อันนี้น่าเป็นล้างนะ อันเมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ นี่ถ้าล้างก็จะเป็น อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่าง คือมันเป็นภาษาเวียดนามอ่ะ แปลไม่ออก โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นเซต อุ้ยมีหินแบบเอาหินมารวมกันนี้เลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะคะ วันที่ยี่สิบสี่เดี๋ยวเราทำคลิปอัปเดตของข้อมูลไทยให้อีกทีนะคะ ทุกคนสำหรับหิน support แบบใหม่นะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอิโมจิเพิ่มเติมนะคะ จากที่ทาง Garena RoV เซิร์ฟไทยลงไว้นะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนประกอบ skin นะคะ ของตัวซิลิก้านี่มีชมพูม่วงฟ้าน้ำเงิน เขียวเหลืองประมาณนี้นะคะสำหรับ rank match นะคะ เพิ่มเติมนะคะจะเป็น collab skin นะคะกับ เอส เอ็น เค นะคะ คือเราไป search หาข้อมูลมาว่ามันจะเป็นบริษัทสื่อผลิตเกมนะคะของญี่ปุ่นนะ แต่เราไม่รู้ว่าตอนนี้จะเข้าเป็น skin ตัวอะไรคิดว่าน่าจะเป็น Butterfly หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นฮีโร่ใหม่นะคะ รอดูกันอีกทีนะ อันนี้ก็จะเป็น skin ตัวอะไรไม่รู้นะคะ ทุกคนลองไปเดาดูนะ แต่พูดเลยว่า skin สวยหล่อออกแนวญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้มากๆเลยนะคะ อีกนิดนึงนะคะเป็นโปรไฟล์ของตัวอ้อยนะ เราคิดว่าน่าจะมาเป็นขายเป็นราคาคูปองไม่งั้นก็กิจกรรมสุ่มอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นโมเดล skin หยานคร่าวๆนะคะ ที่พามาดูได้ทำคลิปให้ดูแล้วนะสำหรับ spoil skin คือ spoil ไปเมื่อ สองอาทิตย์ที่แล้วแล้วนะ แต่ skin นี้นะคะเป็นตัวเตี่ยวเซียนนะคะ เป็น limited เขียวไม่มีเอฟเฟกต์นะ แต่เราคิดว่าน่าจะมาใน skin แบบ ไอ้พวกกิจกรรมเติมปองต้นเดือนอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตแพทใหม่ rov แล้วก็ข่าวสารต่างๆสำหรับ rov นะคะ คลิปนี้ก็ก่อนที่จะจบคลิปนะคะทุกคนฝากไปกดไลค์แฟนเพจให้เราด้วยนะ เดี๋ยวเราจะโพสต์แฟนเพจบ่อยๆ แล้วก็อัปเดตข่าวสารอะไรบ่อยๆนะคะ ลงให้นะสำหรับ rov สรุปอะไรต่างๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กด sub ช่องด้วยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขออภัยด้วยนะหากว่า พูดมีกระตุกกระตักกันบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็เรียบเรียงคำพูดไม่ถูกเหมือนกันคือ พักจากสงกรานต์ไปทำคลิป เอ้ย ไปเที่ยวไม่ได้ทำคลิปนานนะคะ ก็เลยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำคลิปกิจกรรมต่างๆให้ดูแล้วนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย